กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเอ๋แล้วนะคะ คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ มาถ่ายนะคะ วันนี้เรามาที่บ้านลูกชายค่ะ และได้แขกรับเชิญนะคะ เป็นน้าต้อนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรานะคะได้ขออนุญาตมาถ่ายบ้านนะคะ แล้วก็อ่าที่เนี่ยค่ะ มีร้านอะไรมั้งคะที่
เป็นเป็นเป็นร้านกาแฟสดแล้วก็เป็นร้านอาหารพื้นบ้านแล้วก็อาหารทั่วไปอะครับ
บ้านลูกชายอะค่ะ อืมสำหรับใครที่มานะคะ
ครับผม
อยู่ระยองแล้วต้องการมาดื่มด่ำนะคะกาแฟนะคะ
ครับ
แล้วก็อาหารพื้นบ้าน
ครับผม
สามารถมาได้ที่ร้านนะคะบ้านลูกชายได้เลยเนาะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
เนาะอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราด้านนี้นะคะทำไมถึงนะต้อตั้งชื่อว่าบ้านลูกชายอะคะ
ก็ร้านอาหารนะผมมีลูกชายคนเดียว
อ๋อ
ผมก็เลยตั้งว่าบ้านลูกชาย
อืมอ๋อ
ก็ก็ทำให้เขาอะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ดีมากๆเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า อันนี้เป็นบ้านที่สร้างให้ลูกชายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะกี่ไร่คะประมาณกี่ไร่คะ
หมายหมายถึงรวมเหรอ
รวมทั้งหมดเลยค่ะ รวมร้านอาหารด้วยแล้วก็รวมบ้านพักเนี่ยค่ะ
สามไร่ครึ่งประมาณ
สามไร่ครึ่งอืมถือว่าดีมาก
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านบนดีกว่าค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้เป็นทำเป็นกำแพงนี่คือราคาเท่าไหร่อะคะ
อันนี้อันนี้ทำเองนะครับ
อืม
แต่ว่าซื้อซื้อหินมา
ซื้อหินมาแล้วก็ทำเองโอ้โหถือว่าเป็นไอเดียเนาะที่ดีมาก
ซื้อหิน ซื้อหินมาหมื่นห้าแล้วก็มานั่งทำนั่งฉาบเอง
อืมค่ะ
ทำเรื่อย
แล้วด้านเนี่ยค่ะ ตัวบ้านที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะ มีขนาดเท่าไหร่คะ
ๆเอ่อความกว้างของบ้านก็ประมาณเก้าเมตรนะครับ
กี่ตารางเมตร อ๋อยาวเก้า
กว้างเก้ายาวประมาณสิบสามเมตร
อ๋อกว้างเก้านะคะ ยาวสิบสามเมตร รวมเป็นกี่ตารางเมตรคะ
ประมาณร้อยยี่สิบกว่าครับ
ร้อยยี่สิบตารางเมตร
ครับประมาณนั้นนะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมไอเดียดีมากๆเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นทรงจั่วเนาะแล้วก็หลังคาเป็นสอง step นะคะ
ครับครับครับ
เนาะสีเป็นสีออกอันนี้สี
สีของที
อ่า
โอ เอ ครับ
อ๋ออันนี้เลือกเลือกสีแบบสีนี้เองใช่ไหมชอบ
ก็ชอบอะไรมัน เย็นๆสบาย
อ๋อสีฟ้า
ครับมันจะได้แตกต่างจากคนอื่นเพราะส่วนใหญ่มันสีฟันบุหรี่ซะเยอะ
อ๋อค่ะแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะงบก่อสร้างค่ะ
เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทนะคะตัวบ้านหรือว่ารวมตรงบริเวณทั้งหมดคะ
ครับ ก็ตัวบ้านแล้วก็โซนต้นไม้ด้วย เนี่ยช่วงนี้กำลังทำน้ำตกแล้วเดี๋ยวจัดจัดสวนตรงนี้ด้วย
อ๋อจะจัดสวนด้วยนะคะแล้วก็รวมที่จอดรถด้านหลังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับข้างหลังเป็นที่นั่งพักเฉยๆ
นั่งพักเฉยๆเนาะ
ครับผมครับ
ไปค่ะด้านหน้าเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่คะจากพื้นถึงตัวบ้านนะคะ
อืมถ้าถ้าเป็นจากพื้นถึงตัวบ้านเลย ก็ประมาณ ถึงถึงฝ้าเลยนะ
จ้ะ
ถึงฝ้าจากพื้นถึงฝ้าก็ประมาณสามเมตรประมาณสามเมตรห้าสิบประมาณนั้นอ่ะสามเมตรห้าสิบครับ
สามเมตรห้าสิบอืมค่ะ แล้วบนตัวบ้านนะคะอันนี้ความสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ผมจำไม่ได้นะอยู่ประมาณสักสี่สิบเซน
สี่สิบเซนเนาะ
อืมอืม
รายละเอียดดีมากเลยนะคะเก็บทรงเก็บเสาได้ดีด้วยค่ะแล้วกับราคานี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ราคาที่บอกนี่ก็คือต้นไม้ด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ด้วยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะคุมการก่อสร้างเอง
ทั้งหมด
ทั้งหมดแล้วก็หาช่างมา
อืม
มารับเหมาเป็นช่วงๆไป
ช่วงๆไป
ไม่ไม่ได้รับเหมาทั้งหลัง
ถือ โอ้ถือเป็นไอเดียดีมากนะสำหรับใครที่แบบว่ามีพื้นที่อยากจะได้บ้านตามที่เราต้องต้องการเนาะก็หาช่างมาเป็นชุดๆไปใช่ไหมคะแล้วก็บอกสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำ
ครับ ครับผม ใช่ใช่ใช่
อืมประมาณนั้น
เราจะได้ดูด้วยว่ามันละเอียดหรือเปล่า
แล้วอย่างนี้น้าต้อก็รู้จักแบบราคาทั้งหมดสิคะราคาตรงเนี้ยเท่าไหร่คะประมาณเท่าไหร่คะ
รู้ รู้ อ่ะอันไหนครับ
ประตูค่ะประตูทางเข้าเนี่ยค่ะ
ประตูนี่เอ่อเพื่อนทำให้ก็อยู่ประมาณเก้าพันบาท
โหประตูขนาดนี้ เก้าพัน กว่าเลยเหรอคะ
รู้สึกว่าเขาเขาลดให้ผมเหลือแปดพันห้า
ถือว่าถูกนะ โอ้
แต่ถ้าทั่วไปก็อยู่ประมาณเขาบอกว่าประมาณหมื่นนึงนะ แต่ว่าแปดพันห้าก็โอเคแล้วล่ะ
โหถือว่าหาไม่ได้แล้วนะราคานี้เนาะ
ครับ
ขอเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้านในนี่โอ้โหอันนี้เป็นห้องโถงใช่ไหมคะ
ครับเป็นห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นมีขนาดเท่าไหร่คะ
ก็อันนี้ก็อยู่ประมาณสี่เมตรครึ่งคูณสี่เมตรครึ่ง
อ๋อสี่เมตรคูณสี่เมตรสี่เมตรครึ่งคูณสี่เมตรครึ่งนะคะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ไอเดียของสีก็เป็นโทนสีออก
ข้างในก็จะเป็นสีออกไข่ไก่
ครีม ไข่ไก่เนาะแล้วก็ตัดพื้นบัวด้วยสีน้ำตาล
ใช่ใช่ตัดบัวตัดบัวให้สีเข้มหน่อย
แล้วด้านบนไฟนี่มีฝังมีแบบว่าซ่อนไฟไหมคะ
ก็ก็มีซ่อนไฟอยู่ก็มี มีอย่างนี้เราเรามีอย่างนี้แล้วก็มี
โอ้ท่านผู้ชมลองดูสิคะมีซ่อนไฟด้วยเนาะ
ไฟ ไฟมันก็มีอยู่สาม step
มีสามสี
ครับผม
ถือว่าเป็นแบบและไอเดียได้ดีมากๆนะสำหรับแบบห้องนั่งเล่นนะคะสบายสบายเนาะแล้วก็มีไฟได้หลาย
ครับ
step ด้วย มาเราเข้ามาถึงบริเวณด้านในกันดีกว่าหลังนี้ประกอบไปกี่ห้องนอนและกี่ห้องน้ำอะคะ
เอ่อสามห้องนอนแต่ห้องน้ำเดียวเพราะว่าเรามีห้องน้ำหลังบ้านอยู่แล้วสองห้อง
อ๋อเราก็เลยทำเป็นแบบห้องน้ำเดียวเนาะ
ใช่ใช่
จ้ะ เราไปดูห้องนอนแรกกันดีกว่าค่ะโอ้ประตูไม้สวยมากเลยค่ะอันนี้เป็นประตูไม้อะไรอะคะ
อันนี้ไม้สักครับ
ไม้สักแท้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม บ้านอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
เอ๊ะผมซื้อรวมๆมาทั้งหลังเนี่ยมันตกประมาณห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่น
ประตูพร้อมกับวงกบด้วย ประตูมันห้าบาน แล้วก็หน้าต่าง อีก อ่าหกหกคู่ ก็ตกแล้วห้าหมื่น
อืม ค่ะ ไปเราเข้าไปดูด้านด้านห้องแรกกันเลยดีกว่านะคะห้องแรกเนี่ยเป็นห้องนอนที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ห้องนี้มีขนาดเท่าไหร่อะจ๊ะ
ก็ประมาณทั่วไปอะครับสี่เมตรคูณสี่เมตรสี่เมตรครึ่งคูณสี่เมตรครับ
อ๋อสี่เมตรคูณสี่เมตรครึ่งเนาะโหหน้าต่างสวยมากๆเลยอย่างอันนี้ก็พร้อมในราคาห้าหมื่นด้วยใช่ไหมคะ
นี่อยู่ในโซนของห้าหมื่นครับ
โหได้หน้าต่างดีมากๆเลยค่ะตัวนี้สั่งหรือว่าเออ
สั่งสั่งทำ
สั่งทำ
เป็นไม้สัก สั่งทำจากร้านใกล้ๆนะครับ
อืมเราชอบแบบไหนก็บอกเขาเขาก็จัดมาให้
ใช่ใช่ใช่เรา ผมไม่ค่อยชอบลวดลายอะไรมาก ชอบแบบธรรมดาธรรมดา
อืม กระเบื้องสวยมากนะคะลายแบบนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
มันเป็นกระเบื้องนำเข้าครับ
แล้วไอเดียของห้องดีมากเลยห้องนี้ทำไมถึงมีบันไดเอ่อออกไปด้านหน้าคะ
อันนี้ห้องลูกชายเขาขออนุญาตว่า อนาคต เพราะว่าเราจะต้องทำหลังคาอ้อมไปอีก
ค่ะ
อนาคตตรงนี้เขาก็จะ ทำเป็นที่นั่งเล่นออกมาอะไรได้เงี้ย
อืม
เพราะว่าเราจะมีหลังคารอบบ้านเพิ่ม
อ๋อมีหลังคาเป็น step อีกรอบบ้านด้วยเนาะ
ใช่ใช่
มีโอ้โหไอเดียดีมากนะมีตัวระบายอากาศด้วยนะคะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่ามันต้องติดแอร์
อ๋อติดแอร์
ติดแอร์ทุกห้อง
แล้วทำไมต้องมีอะคะตัวนี้บางบางท่านแบบไม่รู้เนาะเป็นแบบแบบสำหรับไอเดีย
ไม่ไม่เพราะ นึกออกไหมอากาศอ่ะมันจะได้ถ่ายเทได้ตลอดอากาศแอร์เข้า ก็ต้องดูดอากาศในห้องออกแล้วความ
ค่ะ อ๋อ
มันก็ทำให้ประหยัดแอร์พอสมควร
อืมถือว่าดีมากๆนะสำหรับใครที่ไม่รู้ติดเพื่ออะไรนี่คะ
ครับ
อ่านาต้อก็อธิบายแล้วเนาะติดเพื่อระบายอากาศนะคะได้ดีมากขึ้นอันนี้ก็เป็นโซนแบบอ่าระหว่างทางเดินเนาะห้องตรงนี้เป็นห้อง
ครับ ห้องห้องน้ำครับห้อง
ห้องน้ำหนูขออนุญาตเปิดเนาะ
ได้ได้
นี่โอ้โหห้องน้ำถือว่ามีขนาดกว้างมากแล้วก็ถูทำ step ด้วยนะคะมีโซนอาบน้ำด้วยใช่ไหมคะห้องนี้มีขนาดเท่าไหร่อะคะห้องน้ำห้องนี้
ห้องน้ำห้องนี้มันผมซื้อกระเบื้องรวมอ่ะเพอซื้อกระเบื้องมาเป็นล็อตๆแล้วก็ซื้อวัสดุมาใส่มาใส่ ก็อยู่งบ
อืม
งบก็ ผมว่าอยู่น่าจะอยู่ประมาณสี่สี่ห้าหมื่นประมาณนั้นนะ
โอ้ห้องห้องน้ำห้องหนึ่งก็งบประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วน้องเอ๋ถามหน่อยค่ะว่าโซนเนี่ยโซนอาบน้ำเนี่ยกระจกเนี่ยตัวนี้เป็น tempered glass ใช่ไหมคะ
ครับผม
ราคาสูงไหมคะถ้าเป็นตัวตัวกั้นนะคะระหว่างห้องน้ำอะค่ะ
สี่พันห้า
อ๋อสี่พันห้า
ทั้งชุดเลยครับสี่พันห้า
โอ้ถือว่าดีนะมากๆเลยนะบางท่านแบบเคยมีแบบว่าลูกเพจถามเนาะว่ากระจกแบบนี้ราคาสูงไหมอ๋อ
ทั้งติดตั้งเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยสี่พันห้าพร้อมอุปกรณ์ของเขาหมด
อันนี้ซื้อ อ๋อเขามาติดตั้งให้ไหมคะหรือว่าเราซื้อมาอย่างเดียว่
ใช ใช่
โอ้ถือว่าดีนะ
สี่พันห้าเป็นกระจกอบหนา
อืมหนาด้วยนะคะอืม
ครับผมครับ
ค่ะ มาค่ะเราไปดูห้องต่อไปแล้วดีกว่าเนาะห้องที่ห้องนอนที่สองแล้วกันค่ะอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ครับผม
โหสีเขียวนะคะมันสีที่สวยมากๆเลยห้องนี้ ห้องนี้มีขนาดเท่าไหร่คะห้องห้องใหญ่มาก
อันนี้สี่ สี่เมตรครึ่งอีกแล้วก็คูณหกเมตร
โหสี่เมตรครึ่งคูณหกเมตรโอ้โหเป็นหลังที่แบบห้องนอนที่แบบใหญ่มากๆเรามองข้างนอกนะตัวบ้านเหมือนเล็กแต่ข้างในอ่ะพื้นที่ใหญ่มากๆเลยแล้วจัดสรรได้ดีนะคะเนาะแล้วก็มีหน้าต่างนะคะสองบาน
ก็ หน้าต่างไว้ดู ดูร้านอาหาร
อืม
เราก็มองหน้าต่างไว้สำหรับดูร้านอาหาร อย่างเงี้ย
ไฟก็เยอะด้วยนะ
เพราะว่าเราจะได้ชมสวนชม มุมน้ำตกที่เราจะเริ่มทำกันอยู่
อืมจัดเสร็จแล้วต้องสวยแน่ๆเลยนะคะ
นะ
แล้วก็ไอเดียด้านบนคืออะไรคะปลั๊กไฟด้านบนนะคะ
อันนี้เป็นสำหรับเราวางแผนไว้ตรงนี้เป็นเตียงตรงนี้ก็ปิดติดทีวี
อ๋อมีติดทีวี
ทีวีฝั่งนี้ก็แอร์
อ๋อ
เราจะเดินเตรียมไว้พร้อมเลยว่าโอเคโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเงี้ยเราก็
อืม
หาจุดไว้
ใช่ถือว่าจัดสรรได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของปลั๊กเนาะก็เยอะดีแล้วก็จัดสรรได้ตรงมุมที่เราต้องการพอดีเนาะแล้วก็มี
ครับครับ
service ของแอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนาะอืมมาค่ะเราไปดูห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามกันดีกว่านี่ตู้ก็อันนี้ตู้ยาใช่ไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นคือเป็นตู้ยาสามัญประจำบ้าน เป็นตู้กลาง
อ่า
เผื่อมีเหตุฉุกเฉินก็จะได้
ค่ะใช้ได้เนาะ
หยิบได้กันทั่ว
ห้องนี้ก็มีขนาดเท่ากันไหมคะกับห้องที่เมื่อกี้
ห้องนี้เล็กหน่อย ห้องนี้ก็ประมาณสี่เมตร สี่เมตรครึ่งไม่ ประมาณนั้นน่ะแล้วก็ คูณสามเมตร
อ๋อสามเมตรคูณสี่เมตรครึ่งนะคะมีก็หน้าต่างโหหนูชอบมากๆเลยเนี่ยน้อยมากนะคะที่จะเห็นแบบหน้าต่างเป็นไม้สักอย่างนี้เนาะส่วนมากก็จะเห็นเป็นหน้าต่างแบบกระจกนะคะอลูมิเนียมมาเราไปโซนต่อไปดีกว่าจะเป็นห้องครัวเนาะ ห้องครัวนี่โอ้โหดูทางเข้านะคะไม่ต้องห่วงเลยว่ากลิ่นจะย้อนกลับนะคะ
ไม่คือ เวลาปรุงอาหารมันจะได้ไม่กลับมา
อืมสวยนะคะเนี่ย
ครับ
บานนี้ราคาสูงไหมคะนี่บานนี้
บ้านนี้เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ หกพัน
อ๋อบานนี้หกพันนะ
หกพันหรือห้าพันห้าเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้
แล้วพอทราบไหมคะว่ามีขนาดเท่าไหร่อะคะตรงตรงอันเนี้ยค่ะ
อันนี้สูงสูงสองเมตร
ค่ะ
สูงสองเมตรกว้างสองเมตร
สูงอ๋อสองเมตรคูณสองเมตรนะคะ โหไอเดียห้องครัวสวยมากๆเลยนะคะห้องครัวนี่มีขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ห้องครัวกว้างสามเมตร แล้วก็มันบ้านน่ะปกติมันยาวตรงนี้ก็ประมาณหกเมตรทั้งหมดห้องครัวหกเมตร
อ๋อหกเมตรสามคูณหก
หกเมตรสามเมตร
สวยมากเลยหน้าต่างก็มีแบบระบายอากาศสามารถมองเห็นได้ทิวทัศน์
นี้เป็น ก็เป็นไม้สักแหละหน้าต่างรวมอยู่ในนั้นนะ
อืมโหถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเนาะแต่ไม่รวมกับบานซิงค์ใช่ไหมคะตัวนี้
ฮะ
อันนี้ซื้อแยกใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่ไม้ไม้สักใช่ไหมคะนี่
อันนี้ไม่ใช่ไม้สักอันนี้ซื้อแยกมา รู้สึกหมดไปประมาณ อันนี้เดี๋ยวอันนี้พันกว่าอันนี้สองพันกว่าหมดเฉพาะบานซิงก็หมดไปประมาณ หมื่นเนี่ยประมาณนั้นนะ
โอ้ประมาณหมื่นนึงถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะหนูบอกเลยว่าหลังเนี้ยควรดูเป็นแบบไอเดียมากนะด้านหน้าเนี่ยเก้าเนาะด้านด้านข้างเนี่ยยาวลึกลงไปสิบสามแล้วเราได้บ้านขนาดนี้แล้วจัดสรรได้ดีมากห้องนอนก็ใหญ่มีห้องโถงนั่งเล่นแถมห้องครัวจัดเป็นสัดส่วนด้วยนะคะแล้วก็ทำซิงค์เคาน์เตอร์เป็นทรง
ครับผม
L ด้วยนะท่านผู้ชมชอบมากๆเลยกับไอเดียนี้นะไม่ว่าจะเป็นตกแต่งลวดลาย ร้านกาแฟนะคะก็ต้องมีแบบว่า กระเบื้องเป็นลายแบบแก้วกาแฟด้วยเนาะ
ครับ
แกนิโต้อะไรก็สวยนะคะอันนี้ก็เป็นเราเลือกเองหมดเลยใช่ไหมคะ
เลือกเองชอบแบบนี้
อืมชอบแบบนี้เนาะ
ครับ
แล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชมลองดูไอเดียอีกอย่างนะคะเนี่ยสำหรับตัวนี้สำหรับแก๊สปะคะ
ถังแก๊สครับ
เนี่ยต้องจัดแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะเพราะปกติอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานแต่ถังแก๊สต้องใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ไปเราไปดูนะคะหลังจากที่เราดูห้องครัวเสร็จแล้วด้านหน้าเนี่ยออกมานะคะยังมีที่แบบ อันนี้เป็นที่อะไรคะ
อันนี้
โซนซักล้างเหรอคะ
ก็จะเป็นโซนซักล้างครับมีเครื่องซักผ้ามีอะไรวางอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปซักล้าง
ค่ะเอ้ยถามเลยค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะตรงนี้
ตรงนี้ก็กว้างประมาณเมตรยี่สิบ
กว้างเมตรยี่สิบยาวก็หกเมตร
ประมาณก็ยาวก็สี่เมตรครึ่งตรงนี้ถึงนี้สี่เมตรครึ่ง
สี่เมตรครึ่ง
เพราะบ้านมันเก้าเมตรแล้วแบ่งเป็นคนละครึ่ง
สีก็เนียนมากๆเลยนะคะเนาะเก็บสีรายละเอียดได้เนียนมาก
ครับ
แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆกับราคานี้เนาะ
ครับ
ก็ด้านด้านหลังก็เป็นต่ออันนี้เป็นที่นั่งนั่งพักผ่อนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ก็ต่อเป็นที่นั่งเล่นนั่งอะไรเพราะตรงนี้ลมธรรมชาติมันพัดมา
แล้วเดี๋ยวขอแบบให้ให้พี่อ่า
แรง
อ่านาต้อเนาะขอไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องนี้หน่อยค่ะช่องคนรักบ้านหน่อย
ไอเดีย
ไอเดียในการสร้างบ้านหลังนี้แล้วก็แรงบันดาลใจนะคะที่เขาแบบว่าบางครั้งเขาไม่มีแรงบันดาลใจเนาะช่วงนี้ก็ช่วงแบบสถานการณ์แบบอันนี้
ก็ ก็ก็ก็ไม่ต้องรีบสร้างทำทำไปเรื่อยๆเนาะเราค่อยหาช่างเข้ามาทีละ step
ค่ะ
แล้วก็เขียนแบบเราทำตามแบบไปแหละเราต้องการแบบไหน
ค่ะ
เราก็ต้องดูที่ว่างบเรามีอยู่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็เราก็ ให้ช่างเขาเขียนแบบขึ้นมาแล้วเราก็ไปสอบถามเรื่องราคาเพราะราคาเนี่ยมันไม่ผิดพลาดกันหรอกแต่ถ้าเราไปเหมายกหลังอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะแพง
อืม
ก็เหมายกหลังเขาตีไว้ประมาณแสนเอ่อล้านประมาณล้านห้าล้านหก
ค่ะ
แต่นี้ว่าผมทำเองก็ประหยัดไปสี่ห้าห้าหมื่นห้าแสนนะ
อืมถือว่าแบบถ้าไม่รวมแบบต้นไม้ไม่รวมอะไรก็ประมาณหลังนี้ก็ตกประมาณแต่แปดแสนได้อยู่ไหมคะ หรือว่าเกินนั้น
ก็น่าน่าจะอยู่ประมาณเก้าแสนประมาณนั้นนะ
ประมาณเก้าแสนท่านผู้ชมนะถ้าไม่รวมแบบว่าอ
เพราะอยู่โซนต้นไม้เนี่ยผมว่าต้นไม้ลงก็ประมาณ
c เซสซอรี่ด้านนอก
เจ็ดหมื่นแล้วอะไรแล้วก็ร่วมแสนน่ะ
ถือว่าราคาไม่แรงนะราคาไม่แรงแล้วก็หนึ่งโครงสร้างสูงมากๆนะ
อ่า แต่ แต่ช่วงนี้มันแพงหน่อยเพราะว่าเหล็กมันขึ้นราคา
อืม
มันมันมันเสียค่าโครงสร้างซะเยอะ
ค่ะเพราะสูงจริงๆนะสูงแบบเกินมาตรฐานมากๆเลย
ใช่นะ ใช่เพราะว่าค่าโครงสร้างอะผมผมชอบโปร่งๆสูง
ค่ะ
ค่าโครงสร้างมันมันแพงเพราะเหล็กมันแพงมากกว่าเท่าตัวจากเดิม
อืมค่ะ
แต่ถ้า อยู่ในสถานการณ์ปกติเมื่อก่อนนะก่อนโควิดนะ เหล็กก็น่าจะน่าจะประหยัดเงินลงมาอีกได้ประมาณเป็นแสนๆนะ
โอ้ถือว่าดีนะเป็นไอเดียที่ดีมากทำบ้านต้องอยู่ที่งบประมาณแล้วก็ค่อยๆทำ
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งไปรีบร้อน
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะเห็นไหมคะอืมถือว่าเป็นไอเดียดี
เออแล้ว แล้วเราจะต้องเอาให้ดีเรารู้ว่าพื้นที่เราเป็นยังไงยังไงเราก็ เหมือนผมคุม สร้างพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
อย่าง อย่างเทฐานรากเนี่ยที่อื่นก็ทำกันเมตรหนึ่งผมก็ทำเมตรห้าสิบให้มันใหญ่ขึ้นที่อื่นก็ทำยี่ห้าผมก็ขึ้นไปสามสิบ
อืม
ให้มันแข็งแรงเพราะบ้านมันไม่ได้ว่าทำแล้วเปลี่ยนได้มันทำแล้วอยู่ได้ตลอด และอย่างผมมีลูกชายคนเดียวด้วยผมก็ทำให้เขา
ค่ะโอ้ยปลาบปลื้ม <laughs> ปลื้มแทนนะคะเนาะอ่ามีคุณพ่อที่น่ารักขนาดนี้เลยนะคะวันนี้ก็น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่แบบมาให้ข้อมูลดีๆกับท่านผู้ชมที่รับชมช่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพสวยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายมุมกาแฟด้วยนะคะถือว่าโปรโมทร้าน
ครับ ได้ได้ ได้ได้ครับทางร้านอาหารไปด้วยได้
ค่ะเดี๋ยวหลายๆท่านนะคะเข้ามารับชมแล้วนะมาทานอาหารได้เลย
และ ก็อยาก ปรึกษาก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เรื่องก่อสร้างนะมาปรึกษากันได้ไม่เป็นไร
ปรึกษาได้เข้ามาปรึกษาได้
ก็ในเข้าปรึกษาในเบอร์โทรผมก็ได้อะไรก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอจะ
ก็
ใส่ข้อมูลไว้ใต้คลิปเนาะเผื่อเขาต้องการแบบสอบถามร้านอาหารด้วยอยู่ตรงไหน
ใช่ ครับครับได้ได้เลยครับ
ก็จะได้โทรสอบถามนะต้อ โอเคนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ